รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
เรารู้สึกอยากคืนสู่วิถีไงเราอยากอยู่แบบนี้แหละ
อืม
แค่นี้ค่ะพอแล้ว ภายในเราร่างกายเราจิตใจเรามันเริ่มที่จะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง จริงๆแล้วเบื้องหลังเราเหนื่อยกับการทำดินการยกนู่นการแบกหามแต่มันเป็นความเหนื่อยแบบมีความสุข
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปหาความสุขซึ่งซ่อนตัวอยู่ในบ้านแต่ละหลังวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เราตื่นกันมาแต่เช้าเลยอยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งบรรยากาศยามเช้าของกรุงเทพตอนนี้รถราก็คึกคักกันมากพอสมควรเลยทีเดียวครับผมตื่นมาแต่เช้าเพราะว่า บ้านหลังที่เราจะพาไปหาความสุขเนี่ยเขาบอกว่า คุณต้องมาตอนช่วงเช้าๆแล้วคุณจะได้เสพกับความสุขนั้นได้อย่างเต็มที่ และความสุขเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นความสุขแบบพอมีพอกินเป็นความสุขแบบพอดีพอดีและสุขทั้งกาย สุขทั้งใจ ความสุขนี้จะเป็นอย่างไรตามผมไปเลยกับเรื่องบ้านๆ คุณผู้ชมครับ ดึงเวลาให้ช้า ลดการเร่งรีบ ค่อยๆหายใจเข้าและมีความสุข กับ สถานที่ ที่เนี่ยครับเกษตรสุขกลางกรุง ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมครับว่า เป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้ชมทำเวลาให้ช้า ค่อยๆเรียนรู้ เปิดสัมผัสของตัวเองอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับว่าขณะนี้ผมยังอยู่ที่ กรุงเทพมหานครแต่สิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่คือความสุขของเจ้าของบ้านหลังนี้วันนี้ผมจะทำเวลาให้ช้า และแสวงหาความสุขไปกับเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับบรรยากาศสบายมากๆเลยทีเดียวเจ้าของบ้านเขานั่งตรงนี้สวัสดีครับพี่แอนกับสถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าร่มเย็นสงบมากๆนิยามพี่ว่ากระต๊อบกลางเมืองได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ เรารู้สึกอยากคืนสู่วิถีไง เราก็เลยรู้สึกว่า
มันคือวิถี
เราอยากอยู่แบบนี้แหละ
อืม
แค่นี้ค่ะพอแล้ว
อืม พี่แอนเป็นคนที่ไหน
พี่แอนเป็นคนนครสวรรค์ แล้วก็ออกมาทำงานที่กรุงเทพเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
อืม อืม
เป็นลูกจ้างมาล้างถ้วยล้างจาน เป็นสาวโรงงาน แล้วมาเป็นผู้รับเหมาพี่แอนมีขับวิน เป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่กับก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
วันหนึ่งสุขภาพเราก็เริ่มทรุดโทรม
เป็นอะไรพี่
พี่เป็นไขมันในเลือดสูง
อืม
หมอเขาก็จะให้พี่กินยา
อืม
แต่พี่ไม่อยากกินยาค่ะ
อ้าวไม่อยากกินยาซะงั้น
ก็เลยเริ่มกลับมาดูแลตัวเองมาทบทวนตัวเองใหม่แล้ว ณ ตอนนั้นนะพี่แอนอยู่ทาวน์เฮาส์ พี่แอนก็เริ่มศึกษาการปลูกผักด้วยกระถาง เราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเพื่อมาขอมูลสัตว์เขาเอาไปทำปุ๋ยหมัก
อืม
นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุให้เรามาเจอพื้นที่แห่งนี้
พอเข้ามาเห็นปุ๊บเป็นไงพี่
เนาะ ทำไมมันยังมีต้นไม้เยอะ
อืม
แล้วเริ่มมาบ่อยขึ้น แล้วก็มอง แล้วก็ติดต่อกับเจ้าของที่ว่าขอเช่าได้ไหมคะ เจ้าของเขาก็ได้ใจดีให้พี่เช่า
อืมเนื้อที่เท่าไหร่กับพี่ทั้งหมดทั้งมวลนี่
3 งานครึ่ง คนเขาก็บอกแบบเหมือนกับว่าบ้าหรือเปล่า ที่ตรงนี้นะมันจะท่วมนะ แกก็เลยมองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพยายามทำให้บ้านสูงไว้แปลงผักสูงๆไว้
อืม
ตรงไหนอยากท่วมก็ให้มันท่วมไป
อืมและทำไมแค่เรามาปลูกผักแล้วทำไมเราถึงหายป่วย
พอเรามาปลูกผักมากขึ้น เราก็ศึกษาเรื่องผักมากขึ้น มันทำให้พี่รู้ว่าผักเนี่ยเขาซ่อมร่างกาย
อืม
ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วยหรืออะไรอะค่ะ เราต้องใช้พลังจากผัก คือเราได้อยู่กับธรรมชาติ เราได้ดูการเจริญเติบโตของผักทุกวัน พี่ตีเขาสามารถทำได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
อืม
โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกเบื่อ
อืม ตี
ใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นอย่างนั้นเลย
เขาก็เดินรถของเขาอย่างเงี้ยมีความสุขเขา
ใช่
พี่เป็นคนขายข้าวมันไก่แล้วอยู่ดีพี่จะมีองค์ความรู้มาปลูกผักแล้วมันงอกงามเจริญขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอืม
เรื่องความรู้เนี่ยค่ะ สมัยนี้ข้อดีอย่างก็คือไม่ว่าจะในโซเชียล YouTube แหล่งความรู้มากมาย
อืม
มีศูนย์เรียนรู้ มีอะไรให้เราไปศึกษาเยอะเลยอะค่ะ
อืม
เราก็เลือกไปดูไปทำไปศึกษาเอาแต่ตัวพี่แอนเองเชื่อว่าอะไรที่ดีที่สุดก็คือประสบการณ์และการลงมือทำพี่กับพี่ตีทำกันทุกวัน
อืม อืม อืม
เราต้องรู้ปัญหาก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไร พอเราเริ่มศึกษาไปแล้ว อ๋อ ดินเราเหนียว ดินเราปลูกไม่ได้ ปลูกแล้วไม่ขึ้นนะ ปลูกแล้วรากมันแน่นนะ
อืม
เราก็ต้องไปแก้ที่ดิน แก้ที่ดินเสร็จปุ๊บ โตมาเราก็ต้องมาเจอเรื่องโรคแมลง เพราะเราตั้งใจปลูกแบบไม่ใช้เคมีตั้งแต่แรกพี่แอนก็จะมีพี่ๆวงการเกษตรที่เขามีความรู้
อืม อืม
มีประสบการณ์ เดี๋ยวนี้มีคนที่ใจดีที่เขาอยากบอกเราเยอะ
อืม เยอะแยะมากมายพร้อมจะแบ่งปัน
เยอะมากเลยใช่
พอพี่มาอยู่ตรงนี้ชีวิตพี่เป็นสุขมันก็ปรับสมดุลในร่างกาย
ภายในเราร่างกายเราจิตใจเรามันเริ่มที่จะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ได้หมายความว่าคนมาปลูกผักต้องชิลต้องอะไรทุกคนนะจริงๆแล้วเบื้องหลังเราเหนื่อยกับการทำดินการยกนู่นการแบกหามเหมือนที่พี่ติเป็นแต่มันเป็นความเหนื่อยแบบมีความสุข
ก่อนที่ไปถึงเรื่องการเรียนรู้ขออีกหนึ่งเรื่องได้ไหม บ้านหลังนี้น่ารักมากใครเป็นคนออกแบบ
พี่แอนเป็นคนออกแบบแล้วพี่ตีเป็นคนทำ พี่คุยกับพี่ตีว่าพี่ขอแบ่งที่นี่เป็น2โซนโซนเติมสุขก็คือกระท่อมตรงนี้แหละแล้วเราก็จะมีเติมฝันเติมฝันหมายความว่าเราก็ต้องมีรายได้เข้ามาเติมให้เราคงอยู่ที่นี่ได้
นี่คือที่ที่พี่นอนอยู่จริงๆนี่คือการใช้ชีวิตของพี่ที่นี่เลยฝนตกหนักๆอยู่ได้ไหมพี่
อยู่ได้สบาย
ต้นทุนบ้านหลังนี้เท่าไหร่พี่
พี่แอนสร้างมาจากสิ่งของเหลือใช้เกือบทั้งหมดเลยมีแค่ฐานรากที่เราต้องคงความแข็งแรงก็คือซื้อเหล็กหน่อยซื้อตับจากซื้อกระแตะสังเกตว่าจะเป็นเสาเก่าไม้หน้าสามเก่าพื้นกระท่อมพี่ติเขาก็เก็บไม้หน้าสามเก่าที่เขาไม่ใช้งานแล้วอะค่ะแล้วก็มาต่อเป็นจิ๊กซอว์นอกนั้นที่เห็นเนี่ยที่คุณจ๊อบนั่งอยู่คือประตูบ้านเก่าที่เขาทิ้งแล้วพี่ตีเก็บมา
เนี่ยคือโซนที่ทำให้พี่มีความสุขและปรับสมดุลชีวิตของพี่
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับ ความสุขที่เรากำลังตามหามันใช่จริงๆหรือเปล่าและความสุขที่แท้จริงของคุณคืออะไรและจากนี้คุณจะแสวงหาความสุขโดยให้ร่างกายของคุณมีความสุขไปด้วยอย่างไงได้บ้างช่วงหน้าเรากลับมาดูว่าวิธีในการสร้างความสุขให้กับร่างกายของเรามันทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ
และผักเหล่านี้มันมีผลกับชีวิตยังไงบ้างและทำยังไงให้ได้ผักดีๆแบบนี้กับพื้นที่เล็กๆในบ้านของคุณครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยสมุดโคจรทราเวล
โอ้โหคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับบุกมาในแปลงสวนต้องบอกเลยว่าผักของเขาสดชื่นจริงๆการเริ่มต้นของพี่เราปลูกแบบไหนอะไรยังไง
พี่ก็ ค่ะพี่ก็เริ่มจากง่ายๆทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นคอกขึ้นมาแล้วเราสามารถปรุงดินใส่เป็นดินลักษณะที่เบาขึ้นซื้อกระเบื้องเก่ามือสองมาแล้วก็เศษไม้ที่เขาให้มาอีกเหมือนกัน
ของพี่มีแต่ของแล้วเลยเนี่ยพี่มีหน้าที่อะไรพี่ตีมีหน้าที่อะไรดีกว่าพี่
พี่แอนก็จะมีหน้าที่ในการเพาะเมล็ดปลูกนะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องการปลูกการดูแลก็เป็นของพี่ตี
สร้างโรงเรือน
พี่ตี
สร้างรอยตัวแบบนี้
พี่ตี
พี่ตีผมว่าหนักไปทางพี่ตีตอนนี้
หนัก
ผักที่เราปลูกส่วนใหญ่นะตอนนี้คือเป็นผักสลัดหมดเลยผักยอดนิยมตอนนี้ที่ต้องปลูกแล้วต้องขายดีๆเลยมีอะไรบ้าง
ตระกูล cos baby cos ปิลเล่
คอส
green oak red oak butterhead
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับบุกมาถึงที่นี่ทั้งทีผมต้องรู้เคล็ดลับเขาเล็กน้อยเคล็ดลับมันคืออะไรครับพี่
มันก็ต้องเริ่มจากการปรุงดินให้มันดีปรุงดินให้มันเหมาะกับการที่เราจะปลูกพืชผักชนิดนั้นๆ
เพราะฉะนั้นผมขอมาเรียนรู้การเตรียมดินกับพี่พาผมไปเลยนะพี่พร้อมครับพี่
ได้ค่ะค่ะ
ไปเลยครับนำไปเลยครับพี่ คุณผู้ชมการเรียนรู้เรื่องดินคนที่ใครครับ
เป็นทุกอย่างของส่วนนี้
เป็น นี่คือพี่ตี
ไม่เป็นทุกอย่างเป็นคนใช้ตังค์
อะไรฮะ
ได้ใช้
<laughs> ตังเขาใช้
ในนี้นะคะก็จะมีดิน1ส่วนปุ๋ยขี้วัว2ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนแกลบดิบ1ส่วนแกลบดำครึ่งส่วนแล้วก็มีภูไม้โดโลไมต์
ถามหรือว่า
มันคือวัสดุปรุงดิน
มันชื่ออะไรนะ
ภูไม้
ภูไม้ไม่ใช่ถามผมว่าใช่ไหมไม่ใช่นะนี่คือดินที่ผ่านการปรุงมาเรียบร้อย
แล้วก็ ไม่ใช่ ดินชุดนี้ผ่านการปลูกมาหลายรอบแล้วค่ะทีนี้เราก็ต้องเติมปุ๋ยหมักลงไปเพราะว่าในการปลูกแต่ละรอบเนี่ยธาตุอาหารเขาหมดไปแล้วปุ๋ยหมักในนี้ก็จะมีส่วนผสมเป็นขี้วัวแกลบแล้วก็รำเติมกับดินเราเพื่อให้เป็นธาตุอาหารพี่ติเติมเลยค่ะ
ครับ ครับผมชอบจริงๆอ่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านอ่ะท่านที่เคารพเป็นคนพูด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 แล้วเขาก็ฮะ
เติมสิคะ
ฮะฮะฮะ
ที่นี่ถ้าไม่มีเขามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะใช่ไหม
อ๋อ แม่ เหมือนที่บ้านแน่ๆใช้เสร็จปุ๊บมีน้ำเย็นเข้ารูปนิดนึง พี่เราเล่นในเกมได้นะ
เกมได้
ไอตอนนั้นปุ๊บปุ๊บเข้าหลังนี่ได้นะพี่นะ
โอ้ยไม่ได้กินพี่หรอกค่ะ
โอ้โห หลังจากเสร็จปุ๊บเรียบร้อยทำไงต่อครับพี่
ก็จะคลุมฟางการคลุมฟางในพื้นที่กลางแจ้งที่ไม่มีหลังคาก็จะทำให้ลดการกระแทกของหน้าดินได้แล้วก็รักษาความชื้นค่ะ อันนี้ก็คือต้นกล้าผักสลัดนะคะ
ระยะเวลานี้กี่วันครับพี่
อันนี้16วัน เอามือเจาะลงหลุมไป
เจาะ ลง
เอาดินกลบแล้วก็ยึดเขาหน่อยหนึ่งกดเขานิดนึงเพื่อให้เขาได้มั่นคงเวลาที่พี่ติรดน้ำเขาจะได้ไม่โยกเยก
อ่ะ พี่ตี
ครับ
ชอบปลูกผักใช่ไหม ทำไมถึงชอบปลูกผักอะพี่
พอคุยก็ผักไม่เถียง
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นี่ใช้ได้
ความสุขของคนที่ชอบปลูกผักพี่ตีเป็นทุกอย่างของสวนแห่งนี้พี่ตีเป็นคนสร้างบ้านพี่ตีเป็นคนสร้างแปลงผักพี่ตีเป็นคนเตรียมดินพี่ตีเป็นคนรดน้ำพี่ตีเป็นคนเก็บเกี่ยวผลผลิตส่วนเงินพี่ตีก็เป็นคนเก็บเองใช่ไหมครับพี่
เฮ้ยขำจริง
ไม่ได้เก็บเลย
อยู่ไหนครับพี่
อยู่ไหนอะ
<laughs> คุยกันให้เคลียร์
อยู่ในอนาคตของเรา
หวานแหววมากเอาจริงๆผมว่าการที่เราบางทีนะได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้พี่แอนเล่าจะฟังว่าก่อนหน้านี้พี่ก็ต้องทำงานหนัก
ใช่ค่ะ
พี่แอนก็ต้องทำงานหนัก
ใช่ค่ะ
วันนี้มาอยู่ด้วยกันได้มีโอกาสทำงานร่วมกันถามจริงๆอ่ะการที่มีโอกาสทำงานร่วมกันในภาวะที่มันผ่อนคลายแบบนี้มันมีความสุขขนาดไหนพี่
ค่ะ มีความสุขตรงที่ว่าเรา ลดความวุ่นวาย ตรงนี้ค่ะเราอยู่ในพื้นที่ของเรา เราได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับผัก อยู่กับเนี่ยค่ะความเป็นครอบครัวตอนนี้เรามีเวลาในการดูแลตัวเองดูแลกันดูแลผักดูแลสิ่งที่เอาผักมาดูแลเราอย่างเงี้ยค่ะมากขึ้น
อ้าวคุณผู้ชมเห็นขั้นตอนได้เรียนรู้ในระดับหนึ่งแล้วช่วงหน้าผมจะลองลิ้มชิมรสชาติของผักที่นี่ดูสิครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
สนับสนุนโดย Royal Hill Golf Resort and Spa.
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องบ้านบ้านขณะนี้บุกขึ้นมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนี่น่ารักไหมนี่คุณแม่คุณลูกสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณอันดาซึ่งนี่คือหัวใจของบ้านนะเพราะว่าอันดาเนี่ยคือลูกคนเดียว
ค่ะ
ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อันดาก็จะเป็นเด็ก ซึ่งโตในเมืองใช้ชีวิตในเมือง
ตัดทีละใบดีกว่า ให้แม่สอนทีหลังทีละใบใช่
แต่อยู่กับวิถีแบบเนี้ยคุณผู้ชมอันดาชอบตรงไหนที่สุดของบ้าน
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ชอบตรงนี้ค่ะหนูอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้
15
15อันดาเห็นคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักเราอยากเป็นชาวสวนแบบเขาไหม
ไม่ได้อยาก
ไม่ได้อยากเป็นแล้วใช้ชีวิตแบบนี้เราชอบไหม
ชอบ
ชอบมันชอบยังไงอะ
หนูไม่ค่อยชอบความแออัดเท่าไหร่อะในเมืองอะไรเงี้ยที่นี่มันรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่ในเมือง
แต่อยากอยู่ในสวนผัก
ใช่
อันนี้คล้ายๆพี่ที่อยากแบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมานอนเล่นมากินอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าเราเป็นเพื่อนกันได้รุ่นเดียวกันเด็กวัยเดียวกัน คิดเหมือนกัน อันดาถามนิดนึงอย่างลูกพี่จ๊อบเงี้ยพอกลับมาปุ๊บอ่านหนังสือสักพักนึงเขาก็ต้องเล่นเกมเขาก็ต้องดู YouTube อะไรเงี้ยเราเหมือนคนอื่นเขาไหม
เหมือน
อ่ะมีชีวิตยังไงเล่าให้ฟัง
ไปโรงเรียนหนูก็ไปโรงเรียนกลับมาช่วยแม่ปลูกผักแล้วก็ตอนกลางคืนหนูก็เล่นเกมดู YouTube อะค่ะ
ก็มีเวลาเหมือนชีวิตเด็กปกติเขาเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเราได้ทำกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่
แต่ว่าเราต้องแบ่งเวลากัน ให้ชัดเจนลูกเขาก็ต้องมีเวลาที่เขาต้องอยากทำในสิ่งที่เขาชอบก็เช่นพวกวาดภาพเล่นเกมเขาก็ต้องมีคุยกับเพื่อนเขาให้เขาคิดในสิ่งที่เขาชอบให้เขาเป็นไป
อืม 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 อืม
การทำสวนมันเป็นความสุขของพี่กับพี่ตีวันหนึ่งถ้าเขาจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้มันก็แล้วแต่เขาอะแค่เราอยากให้ลูกได้สัมผัสความเป็นวิถีรู้จักการปลูกอาหารสร้างอาหารด้วยตัวเองแค่นั้นให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ
อ่ะวันนี้มาถึงปุ๊บแน่นอนละเรามีผักสดๆขอชิมผักสดของที่นี่กันก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไงขออนุญาตนะฮะปิด เนี่ยขออนุญาตกินผักสดก่อนไอ้ผักอะไรนะพี่นะ
แต่ช้อนเราชอบ butterhead
butterhead โอ้ ฟังเสียงนะ ผักพี่ไม่ขมอ่ะ
มันไม่ขม
ใช่ผมเตรียมใจว่าเข้าไปมันจะต้องมีขมปลายนิดๆนี่ไม่อ่ะ
ผักที่ปลูกดินนะคะมันมีเอนไซม์จากผักสดมันจะมีความแข็งแรงของเส้นใยผักการเติบโตจากจุลินทรีย์ที่ดีจาก
อืม อืม
ปุ๋ยหมักที่เราทำเองน้ำหมักที่เราทำเองมันก็เลยทำให้ผักแข็งแรง
พี่ครับ พี่มีวิธีทำให้ผักไม่ขมยังไงครับ
หนึ่งเราต้องให้น้ำเขาที่เพียงพอนะคะผักสลัดเขาห้ามขาดน้ำเลยไม่งั้นเขาจะเกิดการสร้างยางสองตัดในเวลาเช้า
อืม น้ำ เช้า
สามเราก็จะมีเทคนิคการเปลี่ยนรสชาติผักโดยการให้ฮอร์โมนน้ำหมักจากที่เราทำเองเงี้ย
สอนสูตรเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
บอกมาเดี๋ยวจะจด
ต้องเข้ามาเรียนในคอร์สค่ะ
ฮะต้องไปเรียนในคอร์ส
<laughs> มาเรียนกับพี่ดิ
อ๋อคือใครอยากจะรู้ต้องเรียนลึกๆปูให้เลย
มันต้องเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลย ตั้งแต่ศูนย์จนถึงเป็นมืออาชีพเลยมาเรียนเนี่ยกับพี่เนี่ย1 วันเต็มๆ
วันเดียว
คุณต้องเป็นคนปรุงดิน
อ่า
ทำปุ๋ยทำน้ำหมักเพาะผักคุณต้องเรียนรู้ถึงธรรมชาติของผักขั้นตอนการปลูกการอะไรเนี่ยค่ะมันมีสูตรที่ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่
อ่า อ่า
แต่มันจะมีเรื่องของเทคนิคการดูแล
อ่า
ความใส่ใจ
อืม
ใส่คุณค่าลงไปผักเราเยอะๆผักมันถึงออกมาเป็นรสชาตินี้ไง
อืม อันนี้คืออะไรครับพี่
น้ำสลัดซีฟู้ด
พี่บอกผมสักนิดนึงไหม ว่ามันเผ็ด
เหรอ
มีน้ำตาเดี๋ยวตอนนี้
เผ็ดเหรอ
จ้วงลงไปเต็มๆเลยอ่ะพี่ต้องพูดกับผมนิดนึงว่า มันเป็นน้ำสลัดที่เผ็ดนะคะ
ก็บ้านพี่ชอบกินอะไรแซ่บ
ผมไม่ได้เตรียมใจกับน้ำสลัดไง
ๆอ๋อ
ก็ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเลย ครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่เนื้อสัตว์ก็อร่อยแล้วเนาะ
น้ำสลัดจริง เพราะผักเขาหวานจริง
จุดประสงค์ของพี่แอนคือเราอยากทำผักให้อร่อยเพราะอะไร
อืม
เราอยากเจาะกลุ่มลูกค้าแบบเนี้ย
ชี้ทางนี้สิ
<laughs>
วัยรุ่น
แบบนี้ค่ะ
เด็กๆรุ่นใหม่ ให้
เราจะทำยังไงให้เขากินผักได้นะไม่เผ็ดไม่ขมนะอะไรเงี้ย
กินผักได้ มาถึงเมนูอันดาบ้างดีกว่าปรุงให้พี่จ๊อบกินดีกว่าเมนูเราวันนี้อะไรจ๊ะ
พิซซ่าผักโขม
พิซซ่าผักขมลุยเลยคุณแม่คุณลูก เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะลองลิ้มชิมรสฝีมือของน้องอันดานี่เดี๋ยวฉีกก่อน พิษชิ้นเล็กนี่ฉ่ำโบ๊ะ นี่ไปแล้วนะ อร่อยนะเนี่ย
มันคืออะไรที่ทำง่ายๆอะค่ะ
ใช้ได้เลย
มันไม่ได้ทำยากอะไรเลยเนาะ
แล้วมันออกมาอร่อยด้วยอ่ะ ทำแบบนี้มันดูเป็นแบบแป้งบางๆมีความกรอบข้างล่างแบบนี้นี่ อ้าวมาแล้วขอบคุณค่ะอันนี้คืออะไรครับพี่
น้ำผักเคลปั่น
ผักเคลอย่างเดียวเหรอ
ค่ะผักเคลปั่นอันดาใส่สับปะรดด้วยไหมคะลูก
นี่
ใส่สับปะรด
ใส่สับปะรดแอปเปิลด้วยโอ้โห
ผักเขาละเอียดทำให้ร่างกายของเราดูดซับเอนไซม์ไปได้รวดเร็วและดีที่สุดสำหรับร่างกายเรา
อันนี้ ขออนุญาตถาม อันดา แค่นี้เลยเหรอ
ค่ะ
คือมันไม่มีความแบบขมของน้ำผักมันไม่ได้หวานจี๊ดอะไรขึ้นมาแต่มันไม่มีความขมอะไรเลยอ่ะ
ก็มื้อเช้าเนี่ยค่ะที่บ้านเราก็จะประมาณเนี้ยอันดาเขาจะตื่นมาปั่นน้ำผักแล้วก็ทำตัวนี้ให้ป๊าป๊าเขากินให้พี่กินโอ้ยกินหมดเลยเหรอคะเก่งจัง
ปกติเขาไม่กินกันหมดเหรอพี่
<laughs> นึกว่าจะกินไม่ได้บางคน
อ๋อกินได้สิโอ้โห ผมนึกว่าแบบเขากินแค่นี้หรือเปล่ากินได้หมดนะ โอเค ผมบอกเลยว่าเนี่ยแหละคือความสุขผมคนหนึ่งล่ะถ้ามาแบบนี้ผมมีความสุขและผมก็เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมมาสัมผัสชีวิตแบบนี้ก็จะมีความสุขพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่เปิดให้ทุกคนเข้ามาไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะจุดประสงค์พี่แอนแต่แรกก็คือเราอยากมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสุขสงบพอพี่แอนได้เอาตัวเองถ่ายทอดออกไปปุ๊บมันก็มีคนที่เขาอยากมามีความสุขแบบเราแบบนี้พี่แอนก็ยินดีที่จะแบ่งปันไม่ว่าจะความรู้ในเรื่องการปลูกผักถ้าเกิดว่าเห็นพี่แอนจากทางเพจหรือทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะทักข้อความมาพี่แอนก็จะเอารายละเอียดการสั่งผักให้
ผมและทีมงานยืนยันอย่างหนึ่งว่าทุกวินาทีที่อยู่ในบ้านหลังนี้มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้ม นิยามสั้นๆความสุขของบ้านหลังนี้คือ
สุขแบบเรียบง่ายค่ะ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นี่คือเรื่องบ้านๆรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาความสุขที่ซ่อนอยู่ในบ้านเพราะว่าเรื่องบ้านๆไม่ใช่แค่เรื่องบ้านๆทั่วๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียกชื่อบ้านอะไรครับบ้านหลังนี้
กระท่อมเติมสุข
กระท่อมเติมสุขใบหนึ่งปุ๊บเคี้ยว <laughs> ออกคนละแบบ
ไม่ใช่ คนละกระท่อม แก้วนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะเพราะว่าผักเคลเนี่ยเขาจะมีโปรตีนมีแคลเซียมมี
เนี่ย
ค่ะ มีโอ้โหเอาใหญ่เลย
ผมเป็นคนบ้ายอพูดไปเรื่อยๆมีโปรตีนมีแคลเซียมผมจะรู้สึกเองละอันดาเอ้ย3แก้ว
เยอะเกินไปก็ไม่ดีทุกอย่างต้องอยู่สายกลาง
เอาเหรอ
อันเนี้ยผักชุดเนี้ยที่ตัดให้คุณจ๊อบกินอะตัดสายด้วยเพราะเราคุณจ๊อบมาถ่ายเนี่ยตั้ง9 โมงกว่า
อมรินทร์ทีวี